สวัสดีครับมา
พบกับพอกับเพียงกับป๊าค่ะ เจอกันวันอาทิตย์
วันนี้เราจะมาเล่น Mario ลุยด่านครับ
จริงๆ ชื่อเกม Super Mario Bros. U Deluxe
Super
บางรู้ไหมทำไมดอกไม้เยอะมากเลย
ฮะ
ดอกไม้เยอะ
ดอกไม้เยอะเหรอ
ใช่
อันนี้ไงที่ป๊าป๊า save เอาไว้
ใช่
สามคน
เลือกตัวเลยจ้า เป็นหลุยแล้วกัน ทุกคนต้องพยายามช่วยเพียงนะ เพียงตัวน้อย เปิดมาเรียบร้อยนะครับ
อือฮึ
เสียงดังสุดแล้วเนาะ
ปีศาจทุกตัวที่ขวางทางให้
เล่นค้างไว้ยังเป็นตัวน้ำแข็ง
ถึงไหนนะ
เราต้องไปสู้กับผี
ด่านผี
ทุกคนก็รู้ว่าป๊าป๊าได้ของ
เอ๊ะ อ๋อได้มาได้ไงเนี่ยอ๋อเดินมาเมื่อกี้เหรออ่ะลุยแล้วนะ
อือฮึ
เราจัดการ เราจัดการผีได้
เราเปลี่ยนแนวใหม่ ต่อไปนี้เราทำคลิประด่าน เสร็จปุ๊บ
เปลี่ยนแนวใหม่ตลอด
เฮ้ยฉากเลื่อน ทุกคนต้องเดินตามมาระวังนะ ผีเนี่ยถ้าเราหันหันหันหลังให้มันจะวิ่งเข้าหาเรา
โอ๊ย
ต้องมีคนหันหน้าให้มันหนึ่งคน
เขาหันหน้าให้มันอยู่ชัดๆพอเขาหันหน้าให้นะ
เข้าประตูไหนไปเนี่ยพอทำอะไรวะ
เขาหันหน้าให้
พอรู้ได้ไงต้องเข้าประตูไหนอะเป็นด่านเขาวงกตนะ ทุกคนวิ่งเพียงวิ่งสิลูก เอาลวงไปเลย
ก็มันยากนี่นาเกมเนี้ย
เพียงมีมงกุฎ
เออ
ต้องเข้าประตูบน ประตูไหนเนี่ย บนหรือล่าง เอาเหรอปาว่านั่นประตูบนนะ เมื่อกี้โดนหลอกแล้ว
เขามองให้นะ
อย่างนั้นทำไมพี่ เอาปลาซื้อบื้อ เพียงไม่เก็บเหรียญหรอ
เขามองให้มันไม่มานี่
อ๋อ นี่ถ้าเพียงเก็บเหรียญทีได้ได้ตัวเพิ่มไง
แต่เขากระโดดไม่สูง
ไม่ต้องซีเรียส เห็นไหมต้องเข้าข้างบนจริงด้วย เอาพอไปเลย เฮ้ย
เขาแค่ไม่รู้เฉยๆปุ่มปีนปีน
เข้า
เขาก็เลยจะกระโดดมาก่อน
ตัวนี้ เข้าเลยเพียง โอเค
ป๊าป๊าไม่เข้า
เพียงทำอะไร พอทำอะไรวะเนี่ย เพียงหนูทำอะไรลูกพอเหยียบไอ้ตัวพีสิ
เหยียบไม่ได้มันเป็น
เหยียบตัวพีตัวพีเห็นตัวพีไหมโหไม่เข้าใจตัวพี
พอได้ยินว่าผีน่ะ
เอา ทำอะไรกันวะเนี่ย อ้าว
ตัวนี้ดีกว่า
พอยืนด้านขวาแล้วพอไปเหยียบตัวรอรอ เอาเหยียบเร็วเกินพอเว้ย
โอ้
โอเคได้ ไป วันหลังรอสัญญาณดิทำงานเป็นทีมพวกเรา นะโอ้โหเราพลาด เอาพอลองเหยียบตัวพีสิ จริงๆมันต้องมันต้องไม่เก็บเหรียญนะมันต้องใช้เหยียบขึ้นไปเอาเหยียบ นี่ไง มันต้องใช้เนี่ยเหยียบขึ้นไปแน่นอนใช่ไหม
ขอบใจนะพอ
นี่ไง โอ้พลาดด้วย ใครมงป้าที เพราะมง เอากดผิด ต้องเก็บเหรียญอะไรไม่สักอันเลย เอามาโผล่ที่เดิมเห็นไหม ยังไงวะเนี่ย นี่มันที่เดิมมะเนี่ย
ที่เดิม
แล้วไปที่ล่างตรงนั้นเหรอ
ข้างล่างไปได้เหรอ ข้างล่างไปได้เหรอเพียง
นี่ ทางด้านล่างพอดี ด้านล่างเนี่ย อ๋อหยุด
ว่าพออยากลองดูว่าพอโดนผีจะเป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรของพอไม่เป็นไรเลย อ๋อนี่ไงมีประตูด้านขวา งั้นเราไปประตูด้านขวา
เราเคยไป
ประตูหลอก ต้องเหยียบพีก่อนเหรอถึงจะเข้าได้
โทษที
งงแฮะ เอาใหม่ใหม่ ยังไงอะ
เขาเชื่อประตูนี้นะ
เนี่ยเนี่ยด่านด่านด่านผีจะเป็นงี้เดี๋ยวนะอย่าอย่าเก็บเหรียญนะทุกคนห้ามเก็บ ห้ามเก็บนะ ไป เอาเวน
เขาโดนผีและตายทุกทีรู้ใช่ไหมพอ
โอ๊ยไม่ถึงโอ๊ยผมพลาดจะเก็บเหรียญข้างบน
หรือว่าเราที่กดปุ่มเสร็จแล้วกระโดดขึ้นไปอยู่บนปุ่มเลยได้หรือเปล่า
เพียงเอาเห็นไหม ต้องมีคนวิ่งคนหนึ่งอะ
ได้ยินพอไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เขาไม่อยากโดนผีสักตัว
งั้นหลบไปทุกคน พอพอเดี๋ยวป้าลองเหยียบตัว พี แล้วก็เข้าประตูดู เฮ้ยไม่ได้อ่ะ งงอ่ะ ยังไงวะเนี่ย
เข้าประตูเดิมอย่างนั้นเหรอ
โอ๊ย เพียงอย่าไปไหนแล้วลูก
เข้ามาถึงเข้าประตูเดิมเหรอ
เอองงฮะ
ก็หรอก
ข้างล่างนี้เหรอ
ลองไปกดตัวพีอีกครั้งสิ ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่เออต้องกดตัวพีอีกครั้งหนึ่ง เอ้ย ตายเลย โอ้ย ยังไงวะเนี่ย งงแฮะด่านนี้ ไปไหนพี่
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพอจะวิ่งให้เพียงนั้น
อ่ะโอเคเดี๋ยวป้าเหยียบปุ๊บ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหยียบอย่าเพิ่งเหยียบ อ่ะมาถึงตรงนี้ก่อน อ่ะพอเหยียบเลย เหยียบแล้ววิ่งไปด้านขวาเร็วๆเลยนะ
พอเหยียบนั่นน่ะวิ่ง
วิ่งไปดิ วิ่งไปอีก โอ้ยพลาดตาย
เขาตายไหม
พอโดนไปเอาได้ไหม ไป ยังไงวะเนี่ยอันนี้เราหม่งเอาก็ได้ พอพอหม่งปะ พอเด้งเด้งผนังไปเอาเด้งผนังไปเอา เออแค่นั้นแหละได้แล้ว
นี่ทุกคนถอยไปเดี๋ยวจะหันหลังที่ผีมาหา
เพื่ออะไรอะ
บ้าน อีอือ ไหนคะ
ไม่เป็นไรพอไม่เป็นไรไง
เขาเป็นเขาตายเลย
จริงน่าจะมีกระต่ายทั้งสองตัวเนาะ อันนี้เอาไงเนี่ยตรงเนี้ยงงแล้วเนี่ย ต้องหม่งหีบแน่เลยมันต้องมีอะไรสักอย่างเลยนะ เดี๋ยวพอไปเหยียบตัวพีฟ้าไป ได้ไหมไหวไหม แล้วเดี๋ยวต้องหม่งต้องหม่งต้องหม่งอะไรเอ่ยแน่ๆต้องมีบางอย่างอยู่ในอะไรเอ่ยพอไป กระโดดไป แล้วเดี๋ยวพอเหยียบตัวพีนะ อย่าเพิ่งเหยียบ รอก่อน รอก่อนนะ อ่ะมาเหยียบเลย ฟ้าหม่งไม่ถึงวะเพียงหม่งถึงไหม เฮ้ยเพียงระวัง เอา
อย่างนี้เขาไม่เป็นอะไรมากกว่าแล้วนะ เขาจะเป็นฟองอย่างเดียว
ไม่เป็นไร
เพราะว่ามันยากแล้วเขาเหลือตัวเดียว
ไม่เป็นไรตัวหมดก็ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวออกมาใหม่เออจริงเอาตูดหม่งได้นี่ว่าไม่เราโง่วะ เพียงเขาเห็นไหมลูก เอา เฮ้ยทางลัดนั่นแหละพอประตูนั่นแหละ โหยตายแล้วเพิ่งรู้ พอเก่งมาก
พอตกเข้าไป
ยังไม่คาดคิด
เอ้า
ประตูไหน
ไม่รู้แต่พอกะว่าน่าจะเป็นประตูตรงกลาง
ไม่ใช่แน่ใช่เหรอ เอาไป ประตูนี้เหรอใช่เหรอ เวลาจะหมดแล้ว ไม่ใช่จริงๆต้องเหยียบเหรียญเนี่ย เหยียบนี่นะประตูด้านขวาเปล่า เฮ้ยพอพอมันไปด้านซ้ายเอา
พอ มีทางลัด
ทางไหนลูก
เขาทางเห็นทางลัดด้านขวา
หันไป ไปเลยเข้าเลย
อย่างที่เขาคิดเลย
เยี่ยมมากเพียง
ไม่มีคนให้เข้า
เก่งมาก มันต้องมีทางลัดอีกแน่เลย บ้าพวกนี้ชอบหลอก บอกให้ขึ้นเนาะ กระโดดขึ้นมาแล้วทุกคน ขึ้นมาดิ ผียักษ์ เอาตายเลย
พ่ออยู่นิ่งๆ
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวพอล่วงมาใหม่
แล้วเขาก็รู้มาว่า
เร็วลูกทุกคนต้องโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยโดดขึ้นมา มันต้องโดดขึ้นไปเร็วๆเลยอะ
ช่วยกันโดดทันกัน ช่วยกันโดด
ไปดิพอขึ้นไปดิพอโดนผีไม่เป็นไรอะ
เขาจะโดดแล้วแต่มันไม่ขึ้นอ่ะ
พอพอพอไม่ตายอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ตาย
เอองั้นพอเหยียบเลยเดี๋ยวบ้าเป็นฟอง
เพราะว่าพอเอาเห็ดไปหลายอันแล้ว
พอเหยียบเลย เอาเวลาหมด again อันนี้เรียกด่านอะไรเนี่ย ชื่อด่านเลย โอ้ลืมใช้ของเลยเนาะของมีตั้งเยอะเพียงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยอะไรเนี่ยมีด้านซ้ายด้วยเฮ้ย เราเข้าประตูซ้ายเลยดีกว่าฟ้าว่าเนี่ย เพียงเอาอะไรไหมลูก พอพอให้เพียงเถอะ
โอ้ย
ตายเลย
ใช่ตัวหมดไง
เขาต้องเหยียบข้างล่างมันต้องเอาไปเอายังไง
เพียงตายเลยแล้วเพียงจะออกมาใหม่ยังไง
ไม่จนกว่าที่จะด่านนี้จะจบ หรือเวลาหมด
เฮ้ยพอ พอทำอะไรก็ทำ
คำหนึ่ง
เข้าประตูบน เข้า ประตูลับไปดิ เอาไปไหนอะ
กดปุ่ม P ก่อน
ต้องกดแล้วโดดเข้าไปด้านขวา
สู่สาร
พอเดินผ่านผีได้อะพอก็โดดไปเลยสิ เอา นี่ไงนี่ นี่นี่นี่ ตายอีก ประตูลับประตูลับอยู่ด้านล่าง ไปเลย เป็นไงเพียงมาแล้วได้ป๊อก เก็บเหรียญช่วยเพียงมาเลยดีไหม อันนี้อันนี้ต้องช่วยกันโดดขึ้นบน โดดโดดโดด
ตายอีกครั้งหนึ่งเพราะมันยาก เขาน่าจะเป็นฟองตลอดเลยดีกว่าเพราะว่าเขาตายครั้งที่สองแล้วเนี่ย
นี่ถึงแล้ว พลอยพึ่ง โอ๊ยตาย พออย่าตายนะพอ พอ ไม่อยากจะเชื่อเลยพอ อุตส่าห์ตายอีก โอ้จะผ่านอยู่แล้ว
อ้าวก็ฝาบอกช้าเกินไปอ่ะ
เออเถอะ
ใช้ของดีกว่าไหมหรือไม่ใช้
เอาเข้าไปแล้วกดเข้าไปแล้วไม่ทันแล้ว นี่อยู่เฉยเลยทุกคนป้าจัดการเองดีกว่า
ฮะเขาเป็นฟอง
เออ
พอหยุดชนหยุด
พอไม่ต้องมาวิ่งใกล้ป้าเลยนะ
ก็ผมพี่แล้วไปเก็บเหรียญได้หรือเปล่า
ชอบเบียดไปทำอะไรก็ทำแต่ไม่ต้องมาใกล้ป้าแล้วกัน
ได้ไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยก็บอกแล้วไม่ต้องใกล้ป๋า ก็พอเบียดป๋าไง น่ะร่วง พอหยุดไปทำอะไรก็ได้แต่ไม่ต้องมาเบียดป๋า เบียดป๋าไม่เล่นยาก
ฮิพุ่งเก็บเหรียญ เขาจะเดินได้มาสถานหนึ่งนะ แล้วเข้าไปดูแล้วเขาเดิน
โอ้ย โอ้ย มองผีไว้ ถึงละ อ่ะเป็นฟองกันไปเลยเป็นฟองเลยทุกคน โอ้ยปลารีบแล้วว่า โอ้ยมันเป็นฟองไปสิ
โอเค
มาโดนปลากันทำไมวะ แป๊บนึงนะทุกคน อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆเป็นฟองไม่ต้องเข้ามาใกล้นะ
อ่าฮะ มันชอบลอย เขาจะปล่อยให้มันลอยเอง
โอ้ ไม่ได้วะ แต่จริงๆพออ่ะพอน่าจะโดดขึ้นไปได้ง่ายกว่าปลานะ ปลาเองนะ โอ้ยไม่ถึง โอ้ย
จะให้คนช่วยใช่ไหม
โอ้ยทุกคน ต้องให้พออ่ะ พอพอเป็นคนโดดได้ไหม แต่ปลาเป็นฟองนะพอ อ่ะพออย่าเป็นฟองนะ โดดไป
โอ้ยโต
พอมันเป็นฟองไม่ได้ไง ก็บอกว่าพออย่าเป็นฟอง
เรือโดนนะ
ใช้ของ
เออใช้ของอะ มันมันยากขนาดนี้นะเนี่ยจริงๆจะผ่านอยู่แล้วเมื่อกี้
สองคนถ้าเกิด
ไม่น่าโง่เลย ป้าพลาดเอง พอไม่เอาอะไรหรอ
ก็ป๊าป๊าไม่ได้บอกให้เราช่วยอะไรนะ
โอ้ยมันงองแงนะเนี่ย เอางี้ต่อไปนี้ป้าเป็นกระต่ายดีกว่า ป้าเป็นกระต่ายที่ผ่านด้วยความเร็วอ๋อ
อู้
เฮียมงกุฎไหม
อ่าฮะ
เอาเร็วรีบเอาเร็วเร็ว้
เฮ ย กระโดด ปริง
พอมันเข้าประตูบนพอ
ก็โดนนะ
เออเป็นงั้นนะ เวลายังมีน้อยๆอยู่ เพียงไม่เก็บเหรียญนะ อ่าเพียงเก็บเหรียญ
พออยากให้เขากระเดินหัวพออย่างนั้น
เมื่อกี้เพียงได้ตัวเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
ผมเห็นเนี่ยน่าจะใช่นะ
มันเข้าประตูบนนะครับ ทุกคนเข้าประตูบนนะครับ
เหยียบหัวพอ
เออก็บอกแล้วไม่ต้องแย่งกันป๋าจัดการเองป๋าจัดการเองป๋าจัดการเอง
ขอโทษ จุด
เฮ
ป๊าป๊าวิ่งเลยใช่ไหม
เอออารีบนี่ รีบจะได้มีเวลา ตรงนี้แหละ พอจะทำได้ไหมอ่ะนั่น มีนี่นี่มีอะไรบ้าง เห็ด อ๋อเห็ดไหนวะ นี่สองคนไม่ต้องเป็นฟองก็ได้เผื่อป้าพลาด ห้ามเป็นฟองนะห้ามเป็นฟองนะสองคนอะเพียงเป็นฟองได้คนเดียวพอห้ามเป็น สงสัยไหมพอ
เพราะว่าพอโดนผีไม่เป็นไรเลย
พอทำได้ไหมพอ
ไม่ได้คนเดียว
พอทำอะไรวะ
พอจะทำให้อิฐลอยขึ้น
พอเออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่าไปเก็บเหรียญตรงนั้นเราต้องใช้เป็นฐานในการยืน
เขาไม่ได้เก็บเพราะเขาเป็นฟองอย่างเดียว
พอมะ พอป่งพอมงแตกด้วยเหรอ
ก็ใช่ไงเขาแค่กระโดดก็แตกแล้ว
โอ้ตอนนั้นป้าสาขึ้นไปได้แล้วเนาะ พอได้ไหมล่ะถ้าป้าให้พอขึ้นคนเดียวพอทำได้ไหมแล้วพออย่าทะลึ่งเป็นฟองนะ พอทำได้ไหม อ่ะไปพออย่าเป็นฟองนะ
ถ้าเป็นฟองนะ
พอทำไม่ได้
งั้นเอามานี่ แค่นี้ ง่ายไหม
ถึงทุกคนจะเป็นฟอง <laughs> อย่าไปทำลายอะไรป๊าป๊าเท่านั้น น่าจะบอกแค่
อ่ะพวกเรา ง่ายๆ ทุกคนอย่าเป็นฟองพร้อมกันแค่นั้นไปวิ่ง โอ้ยปลาล่วงอย่านะอย่านะอย่านะ
พออย่า
เอ๊ถึงแล้ว โอ้ย โอ้ยผ่าด่านสักที
ต่อไปนี้
เอาพอไม่เล่นแล้วนะโอเค
บอกว่าไม่ พอยุ่งก็หมายถึง
เฮ้ย
อ่าพอไม่ต้องเล่น
พ่อนี่ฟังคำไม่ออกเลย
โอเคจบด่านบ้านผีสิงครับ อ่าปิดคลิปที่เพียง
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊กๆด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ
ครับสวัสดีครับ